อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้ อยากพามาชิมเครื่องดื่มม็อกเทล ชา กาแฟ และเบเกอรี่ที่เจนคอฟฟี่ at ท่าบ่อหนองคาย คุณเจนเนนทองเจ้าของร้าน เคยทำงานอยู่ที่โรงแรมแมนดารินออเรียนเต็ลเกือบ 30 ปี จึงเปิดร้านเจนคอฟฟี่ จุดเด่นของร้านเป็นบ้านเก่า สร้างตั้งแต่ปีพศ 2500 เมนูเรื่องของม็อกเทล จุดเด่นคือการทำไซรัปเป็น homemade fruit syrup ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นสตรอเบอรี่มัลเบอรี่ ได้อรรถรสที่มีเอกลักษณ์ มาถึงเมนูกาแฟ จึงคิดค้นเมนูกาแฟเพื่อให้ทุกคนได้ซื้อกลับไปทำง่ายๆที่บ้าน เรียกว่ากาแฟดริปซอง ตามคุณหรีดไปเลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้นะคะสำหรับผู้ที่รักชอบเครื่องดื่ม นี่คือเจนคอฟฟี่ at ท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย เรามาคุยกับคุณเจนเนนทอง ซึ่งเป็นเจ้าของร้าน เจนจ๋าสวัสดีนะจ๊ะ
สวัสดีครับ
เจนคะจุดเด่นเจนคอฟฟี่อยู่ที่ไหนจ๊ะ
จุดเด่นของร้านก็คือเป็นบ้านเก่าครับสร้างมาได้
ค่ะ
2,500 ภายในบ้านก็จะมีของเก่าเยอะมากเลยครับสะสมมาตั้งแต่รุ่นพ่อแม่นะครับตกทอดมารุ่นผมเองจุดเด่นที่ 2 กาแฟนะครับใช้สารกาแฟจากเมืองโบโลเวนแขวงสุวรรณเขตประเทศสปป.ลาวนะครับส่วนกาแฟต่างประเทศเรามีจากบราซิลคอสตาริกาบราซิลซันโตสเคนยาเม็กซิโกเมื่อสั่งเมล็ดกาแฟแล้วก็ยังสามารถเลือกวิธีชงได้อีกถึง 8 วิธีครับ
เข้าสู่เมนูวันนี้เลยดีกว่า
เมนูกาแฟนะครับเป็น craft coffee bean ใช้คำว่า craft เพราะว่าผมผลิตน้อยใช้เฉพาะภายในร้านทำเป็น drip ซองนะครับแค่ฉีกออกมานะครับ
อาจิก
จะมีกาแฟอยู่ 3 ถุงนะครับแล้วก็ภายในนี้ก็จะมีคำแนะนำนะครับว่าชงยังไงจะทำให้ท่านชงได้เหมือนกับที่ผมชงและมาดื่มที่ร้านเลยครับนี่เป็นกาแฟน้ำส้มนะครับจริงๆเขาเรียกว่ากาแฟผสมน้ำผลไม้แต่วันนี้ผมเลือกกาแฟส้มหน้านี้ไม่มีผลไม้อะไรอร่อยเท่าส้มแล้วกาแฟก็ผสมกับน้ำส้มอร่อยมากเลยครับแล้วก็ยังมีชานะครับมากกว่า
นี่เลย ค่ะ ค่ะ
12 ชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นอู่หลงที่กวนอิมอู่หลงซุยเซียน
อืม อืม
อู่หลงต้าหงเผาอู่หลงตงติ่งอู่หลงหอมหมื่นลี้นี่ก็มีแล้วก็ยังมีชาจีนผู้เอ๋อและแซงซูชองเราก็มีให้นะครับนี่ก็คือเมนูมันเบอรี่กับสตรอเบอรี่
ค่ะ อืม ค่ะ
sparkling ครับผมจะเอาน้ำเชื่อมไปสกัดนะครับเป็นสูตรลับพิเศษผมได้เรียนรู้มาจากที่โรงแรมทำให้เครื่องดื่มมันได้อรรถรสที่ดีนะครับไม่มีการแต่งกลิ่นไม่ใส่สารกันบูดเพียงแต่ว่าเราเติมน้ำตาลเข้าไปเพื่อให้เพิ่มความหวานกินแล้วมันซ่าๆกินแล้วมันสดชื่นเบเกอรี่ของทางร้านนะครับมีให้เลือกทั้งหมดอยู่
ค่ะ ค่ะ
12 ตัวในเมนูนะครับเราแบ่งกันเป็น 2 ประเภทก็คือเมนูที่เป็นประเภทคาวแล้วก็เมนูประเภทหวานนะครับคนที่อบเบเกอรี่และส่งให้ผมก็คือเชฟสุภาพนะครับอบขนมให้โรงแรมแมนดารินโอเรียนเต็ลมาทั้งหมด
อืม
32 ปีครับอบตอนเย็นแล้วก็ส่งให้ผมรุ่งเช้าคนหนองคายก็ได้ทานเบเกอรี่ใหม่ๆสดๆ
หรีดต้องขอการันตีความอร่อยเด่นเลิศเป็นพิเศษสำหรับเครื่องดื่มนะคะให้เจนคอฟฟี่ท่าบ่อหนองคายเป็นอร่อยเลิศค่ะ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้านเจนคอฟฟี่ at ท่าบ่อหนองคาย ตั้งอยู่ที่ถนนจรดลสวรรค์ตำบลท่าบ่ออำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย ครับเบเกอรี่เครื่องดื่มรสชาติอร่อย สดสะอาดได้มาตรฐานของคุณหรีดรับพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ และสำหรับเมนูอร่อยเลิศต้องกินกับร้านเจนคอฟฟี่ at ท่าบ่อหนองคาย คือเมนูนี้เลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดลี่เมจืออีติ้งเย่าผิงฉังสวัสดีค่ะ